สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลุ่มของพวกเรานะคะจะมานำเสนอเกี่ยวกับ สิบ เทคนิคนะคะของการสัมภาษณ์งานยังไงให้ได้รับเข้าทำงานไปชม ค่ะสำหรับหัวข้อที่หนึ่งนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้า ไปสัมภาษณ์งานนะคะ หัวข้อที่หนึ่งก็คือเราต้องมีข้อมูลของบริษัทที่เราจะไปสัมภาษณ์งานค่ะ เช่นประวัติ ประวัติของที่ทำงานบริษัท แล้วก็ผลงานล่าสุดของทางบริษัทเป็นยังไง ค่านิยมพันธกิจต่างๆนะคะ เพื่อไปตอบคำถามเบื้องต้นกับ ผู้รับสัมภาษณ์ค่ะ
ภาษณ์งานสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการแต่งตัว
ข้อสอง
การแต่งตัวเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ ดังนั้นก่อนไปสัมภาษณ์งาน เราควรเตรียมชุดสูทให้พร้อม กระเป๋ารองเท้าให้พร้อม ไม่จำเป็นต้องเป็นของแพง แต่ควรจะเป็นชุดที่เหมาะสมกับเรามากที่สุด
ข้อสาม
เตรียมตัวก่อนไปสัมภาษณ์งาน ควรดูแล grooming ของตัวเอง grooming คือ การดูแลตัวเองตั้งแต่เล็บมือ เล็บเท้า ควรตัดให้สะอาด ผู้ชายควรโกนหนวดและเคราให้ดูเรียบร้อย ควรสระและตัดแต่งผมให้ดูเรียบร้อย และที่สำคัญควรดูแลเรื่องกลิ่นตัวและความสะอาดเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
การฝึกตอบคำถาม
ข้อสี่
การฝึกตอบคำถามที่ยากๆ เช่น คำถามเชิงวิทยา ว่าควรจะตอบอย่างไร และควรฝึกพูดทั้งภาษาไทย
การวางแผนการเดินทางเพื่อที่จะไม่ไปสาย บางสถานที่เราอาจจะไม่เคยไป อาจจะมีหลายตึก หรือหาที่จอดรถลำบาก ดังนั้นเราควรศึกษาสถานที่ที่เราจะไปสัมภาษณ์งานให้ดีก่อน เพื่อที่เรา
เทคนิคที่ หก การทักทายผู้เข้าสัมภาษณ์ด้วยอาการยิ้มแย้ม ซึ่งเราสามารถสร้างความประทับใจครั้งแรกด้วยการทักทายและกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ Good morning Good afternoon Sir Madam หรืออาจจะชวนคุยคำถามเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นคำว่าสบายดีไหม How are you ซึ่งเราจะต้องตอบกลับเขาไปว่าสบายดี ถึงแม้ว่าวันนั้นเราอาจจะไม่ได้สบายดีขนาดนั้นก็ตาม
ข้อ เจ็ด การแนะนำตัวให้ชัดเจน คือการแนะนำตัวให้กับผู้ที่สัมภาษณ์เราได้รู้ถึงประวัติของเรา เช่น สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุติชากรแก้ว ชื่อเล่นชื่อเพื่อน อายุ ยี่สิบหก ปี เกิดวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าสามเจ็ด จบการศึกษาด้วยวุฒิ ปวส สาขาการบัญชี เกรดเฉลี่ย สามจุดห้าเจ็ด จากวิทยาลัยเทคโนโลยีเมืองชลพาณิชยการ ดิฉันเคยทำงานอยู่ที่บริษัทไทยยนต์ชลบุรี เป็นพนัก
ฟังคำถามให้ดี ตอบให้ตรงประเด็น พร้อมยกตัวอย่าง บางครั้งเวลาที่เรากำลังสัมภาษณ์งานอยู่ เรามักเกิดความกังวลหลาย ๆ อย่าง เกี่ยวกับการสัมภาษณ์ จนไม่ได้ตั้งใจฟังคำถามของผู้สัมภาษณ์ และจับจุดไม่ได้ว่าผู้สัมภาษณ์กำลังถามเราว่าอะไรอยู่ ดังนั้นตั้งใจฟังคำถามให้ดีว่าผู้สัมภาษณ์ถามเราว่าอะไร แล้วพยายามตอบคำถามให้ตรงประเด็น พร้อมยกตัวอย่างสักเล็กน้อย แต่อย่ายืดยาว จนผู้สัมภาษณ์จับประเด็นไม่ได้ว่าเราตอบ
รู้ทันคำถามลวง กรณีนะคะ เราสัมภาษณ์งานเนาะ ถ้าสมมติผู้สัมภาษณ์เขาถามคำถาม จุดประเด็นหนึ่งขึ้นมาว่า ถ้าทะเลาะกันกับคนที่ทำงานเราจะทำยังไง ในตัวนี้นะคะเราก็จะให้คำตอบที่มีเหตุผลตั้งสติก่อนที่จะตอบนะคะ ก็คือ ถ้าสมมุติเราทะเลาะกันกับคนที่ทำงาน เราก็จะให้คำตอบไปว่า เราควรหลีกเลี่ยงการปะทะค่ะ ไม่ควรทะเลาะ หรือพูดเหน็บแนมเขา เราควรใจเย็น แล้วก็ทำงานของเราค่ะ เราไม่ต้องไปสนใจ
สัมภาษณ์ยังไงให้ได้งาน ข้อ สิบ รักษาความเป็นมืออาชีพ ในขณะที่เราสัมภาษณ์งาน เราควรที่จะรักษาความเป็นมืออาชีพเอาไว้เสมอ ความเป็นมืออาชีพ หรือ professional manner คือการวางตัวให้เหมาะสมกับสถานการณ์เวลาตอบคำถาม ไม่ทำตัวเป็นเพื่อนกับกรรมการ ให้วางตัวนิ่ง สุขุม แต่ก็สามารถขำหรือตลกได้ แต่ต้องรักษาลุคของเราด้วยว่าเรากำลังสัมภาษณ์งานอยู่ ยิ่งตำแหน่งที่เราต้องการสมัคร เป็นตำแหน่งที่ต้องการความเป็นมืออาชีพ ที่ต้องติดต่อสื่อสารกับลูกค้า จำเป็นอย่างมากที่ต้องรักษาความเป็นมืออาชีพอยู่เสมอ และที่สำคัญ อย่าลืมขอบคุณผู้สัมภาษณ์หลังจากที่เราสัมภาษณ์งานเสร็จแล้วด้วย
พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการนำเสนอรายงานนี้นะคะ จะเป็นเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่กำลังจะมาศึกษาต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ